เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ Ford Ranger Double Cab คันนี้ครับ ลองดูว่ามันจะเป็นรุ่นไหนอะไรอย่างไร น่าสนใจไม่น่าสนใจตรงไหน ติดตามชมครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ Ford Ranger Double Cab XLT สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นรถยนต์ในรุ่น เอช อาร์ นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นรถยนต์ ปิกอัพของ Ford ในรุ่น Ranger เครื่องยนต์ดีเซล เป็นปิกอัพแบบ สี่ ประตู ยกสูงขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์อัตโนมัตินะ แปลจากชื่อรุ่นออกมาเป็นไทยๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นรถยนต์ที่ถือว่าเป็น เป็นเรือธงตัวหนึ่งของ Ford ก็ว่าได้ นอกจากเจ้า Raptor ซึ่งถือว่าเป็นตัวสูงสุดของเขาแล้วนะครับ ก็เห็นจะเป็นพวก Double Cab สี่ ประตูนี่แหละ ที่ Ford เขาค่อนข้างจะหมายมั่นปั้นมือ ที่จะทำตลาดให้ได้ตัวเลขการจำหน่ายสูงๆเยอะๆหน่อยนะฮะ ก็ขึ้นมานั่งนะครับ เบาะก็เป็นแบบผ้าสังเคราะห์ นั่งนุ่ม นั่งสบาย แล้วก็พิงเต็มหลังนั่งเต็มก้น เบาะปรับแบบกลไกนะครับ ก็ให้ความมั่นคงแน่นอนแข็งแรงนะ เป็นการดูแลรักษาง่ายๆว่างั้นดีกว่านะครับ ผ้าที่หุ้มมาก็เป็นผ้าสังเคราะห์ทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่เก็บฝุ่น แต่ว่าเป็นสีดำ พอเป็นสีดำบ้านเรานี่ก็ต้องติดฟิล์มดีๆหน่อย ไม่อย่างนั้นแล้วมันอมความร้อนนะครับ มันอมความร้อน ด้านหลังก็มีช่องแอร์อยู่ตรงคอนโซลกลางนี่นะครับ ด้านหน้าแอร์สี่ช่องเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้ง เป็นสี่เหลี่ยมในแนวตั้งสี่ช่องด้วยกัน ก็เรียกว่า สามารถให้ความเย็นได้ทั่วถึงล่ะครับนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แอร์ปรับได้นะแผงหน้าปัดอ่านง่ายสบายตาจอตรงกลางนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งขนาดใหญ่ เป็นจอแบบ Multi Information Display นะครับ เป็นจอที่ให้ความหลากหลายในเรื่องของข้อมูลนะเป็น แล้วก็สามารถปรับ เลือกได้นะครับหน้าจอ ส่วนจอทางมาตรวัดนี่อ่านง่ายสบายตาครับเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้ถือว่าอ่านง่ายๆพวงมาลัยก็เป็น Multifunction Steering Wheel นะครับ ควบคุมเชื่อมต่อระบบต่างๆรถคันนี้ก็มีการสั่งการด้วยเสียงก็ได้ต่อเชื่อม Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้ ตามสไตล์รถรุ่นใหม่ๆ สิ่งสำคัญที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรงที่กระจกมองหลังนี่ครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี เข้ามาให้ด้วย อย่างนี้ก็สบายพวกที่จะต่อเชื่อมอะไรอะโทรศัพท์เอาไว้ดู Google Map หรืออะไรก็ เสียบ ยู เอส บี กับกระจกมองหลังได้นะฮะเดี๋ยวนี้เรื่องช่องเสียบเพื่อจ่ายกระแสไฟเนี่ยรถรุ่นใหม่นี่สำคัญ นะครับถือว่าสำคัญมากนะฮะ ก็ คนสมัยนี้อุปกรณ์เยอะแยะครับ อ่ะมาว่ากันถึงข้อมูลคร่าวๆกันดีกว่า โดยปกติเนี่ยนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ แอล หรือว่าเครื่อง สอง ลิตรเนี่ยนะครับ ก็จะถูกนำไปใส่ ในรถ Ford มาหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็เอามาใส่ใน Double Cab ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลสี่สูบแถวเรียง ทำงาน ด้วย ระบบอัดอากาศแบบ turbocharger เข้ามาช่วยนะครับให้กำลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเมื่อทำงาน สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเมื่อทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า หก จังหวะอัตราทดหรือว่าออโต้ หก สปีด ช่วงล่างด้านหน้าเป็นปีกนก สอง ชั้นพร้อมด้วยคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงด้านหลังก็เป็นแหนบซ้อนนะครับ ระบบเบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรกคู่หลังเป็นดรัมเบรก ขนาดยางเป็น สองห้าห้า ซีรีส์เจ็ดสิบ ขอบ สิบแปด นิ้วครับนะครับเป็นยางขอบ สิบแปด ความอำนวยสะดวกสบายภายในก็มีชาร์จแบบไร้สายติดตั้งมาให้นะครับนะ แล้วก็อย่างที่บอกครับเรื่องของแผงหน้าปัดเดี๋ยวนี้เป็น ระบบทันสมัยกันหมดละ ตรงมาตรวัดนี่ก็เป็นจอขนาด แปด นิ้ว เอ่อ Multi Information Display นี่ก็เป็นจอขนาดประมาณ สิบ นิ้ว สี่เหลี่ยมแนวตั้ง เหมือนกับเอา iPad มาแปะไว้ว่างั้นดีกว่านะครับ เครื่องยนต์เดินเงียบครับ เรียบ เดินได้สนิทดีครับ แล้วก็การกรุเก็บเสียงใช้ได้เสียงภายนอกเข้ามารบกวนน้อยมากนะครับ ไม่ว่าเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถบรรทุกขนาดใหญ่เสียงอะไรต่อมีอะไร เล็ดลอดเข้ามาน้อยมาก เป็นรถที่ อัตราเร่งสนองตอบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีใช้ได้นะครับนะ จังหวะการต่อเนื่องของอัตราทดเกียร์ก็ไหลลื่นดีครับ น้ำหนักพวงมาลัยสำหรับผมเบาไปนิดนึงนะแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับใช้ได้ เพียงแต่ผมเองเป็นคนที่ อาจจะขับรถเร็วหน่อยนะครับแล้วก็เข้าโค้งเร็วนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น เลยความต้องการส่วนตัว หรือจะเรียกว่ารสนิยมส่วนตัวจึงเป็นคนชอบ รถที่มีพวงมาลัยหนึบๆแน่นๆ firm ๆหนักๆหน่อยว่างั้นดีกว่าแต่ก็ อันนี้ก็ไม่ได้เบาจนมีปัญหาอะไรนะครับ แก้ได้ไม่ยากถ้าเป็นผมก็ปล่อยลมยางหน้าลงสักสามปอนด์ต่อตารางนิ้ว ก็น่าจะได้น้ำหนักพวงมาลัยคืนมา พอสมควรนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับช่วงล่างนุ่มนวลดี เป็นรถที่ ขับได้ หลากหลายวัตถุประสงค์ ไปได้ในทุกสภาพผิวการจราจรฝนตกน้ำท่วมทางลูกรังทางดินขรุขระอะไรก็ไปได้เป็นรถอเนกประสงค์ขับสนุกสนุกครับแล้วก็แม้ว่าจะเป็นรถที่ตัวค่อนข้างใหญ่แบบนี้แต่ขับในเมืองก็ถือว่าคล่องตัวครับ ด้วยน้ำหนักพวงมาลัยอย่างที่ผมบอก แล้วก็รถสมัยใหม่มีกล้องดูนู่นดูนี่จะเรียกว่ารอบคันเลยก็ว่าได้ ก็ทำให้ช่วยคนขับได้เยอะครับ นี่เป็น รถอีกตัวหนึ่ง ที่ตลาดเมืองไทยเราชอบกันนักรถแบบนี้ทรงแบบนี้ ลองดูครับ Ford Ranger Double Cab XLT สองจุดศูนย์ ลิตร Turbo เอช อาร์ ชื่อเต็มๆแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันปรับแต่งอะไรมาบ้าง อย่างที่บอกครับด้านหน้าดูเผินๆยังเป็น Ford จะว่าไปแล้วดูเหมือน Raptor ด้วยนะครับไฟรูป C-clamp แบบนี้นะครับส่องสว่างเห็นได้ชัด สนนราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็พอเป็น Double Cab อย่างนี้ Ford ทำให้เลือกง่ายขึ้นครับ มีแค่สองตัวครับถ้าสี่ประตูแบบนี้ คือเกียร์ออโต้กับเกียร์ manual ว่าอย่างนั้นดีกว่าเลือกกันง่ายๆแค่นี้เองนะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อ แต่ว่าพอแต่งยกสูงขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันทำให้ดูดุดันมากขึ้น แล้วก็ที่ผมชอบจริงๆก็คือ ตรงด้านท้ายของกระบะครับ มันมีบันไดเหยียบให้ขึ้น ไม่อย่างนั้นเวลาเอาของขึ้นเนี่ยรถสูงๆแบบเนี้ยอย่าว่าแต่คนตัวเล็กๆเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรอย่างผมพออายุมากนะแหมมันปีนป่ายมันยากเหมือนกัน มีบันไดขึ้นมานิดแหมมันช่วยได้เยอะถ้ามีราวให้จับขึ้นอีกหน่อยมันจะวิเศษเข้าไปอีก เป็นรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ นะครับไปได้ทุกสภาพถนนก็ว่าได้นะ ก็ หลายคนครับบอกว่าแหมถ้างั้น เอา four wheel drive เลยไหมขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ดีครับถ้าได้ใช้แต่หลายคนบอกส่วนใหญ่ก็ใช้ในเมืองเป็นหลักอยู่แล้ว ไม่ได้ไปธุระกันดารอะไรหรอกเดี๋ยวนี้สถานที่เที่ยวเป็นภูเขาเหล่ากาเขาก็ไม่ได้เป็นทางโหดร้ายเป็นทางลาดยางซะเป็นส่วนใหญ่ ขับเคลื่อนสองล้อดูแลง่ายๆตัดตอนไปส่วนหนึ่งประหยัดน้ำมันไปอีกส่วนหนึ่งประหยัดเงินค่าตัวมาอีกส่วนหนึ่งเอาไว้เติมน้ำมันดีกว่าของแบบนี้ลางเนื้อชอบลางยาครับ เลือกให้ถูกกับวัตถุประสงค์การใช้งาน ถ้าเลือกแล้วใช้มันให้ครบถ้วนถึงจะคุ้มค่าเงินครับ